ต่อจากนี้ไปตั้งใจให้แน่แน่วมุ่งตรงถนทางพระนิพพานกันทุกๆคนทะลุกนะให้นั่งขัสมาิโดยเอาขาขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้ายให้นิ้วชี้ของมือข้างขวา จรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้ายวางไว้บนหน้าตักพอสบายๆหลับตาของเราเบาๆค่อนลูกพอสบายๆคล้ายกับตอนที่เราใกล้จะหลับอย่าไปบีบเปลือกตา อย่าก,กดลูกในตาหลับตาให้สบายบายแล้วก็ะทำแจ้งเราให้เบิกบานให้แจ่มชื่นให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใสใครกังวลในทุกสิ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามให้ปลดให้ปล่อยให้ว่าง ทำใจว่างๆนะจ๊ะแล้วก็มาสมมุติว่าภายในร่างกายของเราปราศจากอวัยวะไม่มีมันสมองไม่มีปอดตับม,ม้ามไตหัวใจเป็นต้นเป็นที่โลง่งๆว่างๆเป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรง กลวงภายในกลายท่อแก้วท่อเพชรใสๆเป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรงกลวงภายในกลายท่อแก้วท่อเพชรใสๆวันนี้ เราก็จะลัดขั้นตอนเรามาทางลัดเลยนะลูกนะฐานที่เจ็ดอยู่ในกลางท้องให้เอาใจนะไปหยุดหนึ่งหนึ่งยุดในกลางท้องที่เรามั่นใจว่าตรงนี้ใช่เลย ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดประมาณนี้เลยนึกทีเดียวแล้วก็วางใจใช้ใช้หรือเราจะเอาตัวขงเราอยู่ในศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดที่ขยายเต็มห้องจนสุดขอบฟ้าก็ได้ ทำใจหยุดนิ่งๆน,น,นะลูกนะวางเบาๆใจสบายๆหายใจใสๆไซใครนึกถึงฐานที่เจ็ดได้ก็นึกถ้านึกแล้วสบายใครนึกไม่ได้ก็ลืมไปเลยเอาวางใจให้นิ่งๆอย่างเดียวตรงไหนก่อนก็ได้ ตรงที่สบายประวัติตอนสุดท้ายเราจะมาหยุดที่ฐานที่เจ็ดเพราะฉะนั้นเริ่มตน้นเราเริ่มจากตรงไหนก็ได้โดยวิธีการต่างๆทงั้งเยอะแยะที่แนะนำไปทุกๆวันนะเลือกเอาหนาลูกนะทำอย่างนั้นแหละแต่ที่สำคัญคือหยุดกับนิ่งหนะยุดกับนิ่ง เราจะต้องใช้ตลอดเส้นทางสายกลางนี้เลยต้องจับหลักตรงนี้ให้ได้ปรับที่ใจไม่ใช่ปรับที่ภาพเหมือนกล้องสองทางไกลนั่นแหละจะดูภาพไปชัดต้องปรับที่กล้องใจก็เหมือนกันต้องปรับให้มันยุดให้มันนิ่งมีสติกับสบายให้สม่ำเสมอ เดี๋ยวใจก็หยุดนิ่งนงิไม่ต้องไปคำนึงถึงความมืดหรือความสว่างนะลูกนะไม่ต้องคำนึงถึงหยุดนิ่งอย่างเดียวมืดก็ะช่างสว่างก็เฉยใจของเรานิ่งนิ่งในนิ่งอย่างเดียวแม้เข้าถึงดวงธรรมแล้วก็ตามถึงกายภายในแล้วก็ตาม ถึงองค์พระแล้วก็ตามเราก็ยังคงหยุดนิ่งนิ่งในกลางสิ่งที่เราเข้าถึงนิ่งเบาๆนะลูกนะนิ่งเบาๆสบายๆรา,าว่างใจเบาๆแต่เบาๆมันก็จะเข้ากลางได้เองสำหรับบางท่าน ที่ยังไม่เข้จ่าวิธีการเข้ากลางนะจะไปแหวกไปดันอะไรก็ไไ่เอานะลูกนะอย่างนั้นปวดหัวยิงเข้ายิงเล็กยิงแคบเพราะฉะนั้นนิ่งเฉยเยพอถูกส่วนเดียวมันถูกดูดเข้าไปเองแหละมันจะดูดเข้าไปเองและเดี๋ยวก็จะชัดจะใสจะสว่างเองนะลูกนะ ต้องจำนะลูกนะที่แนะนำไปเนี่ยจำเอาไว้ไอ้ตรงไหนที่มันเป็นประโยชน์เราเราจำตรงนั้นไว้มีบางท่านเป็นทุกข์ใจวันนึกถึงสิ่งเล็กๆที่ไหลแล้วไม่มีความสุขเลยหวาดเสียวกลัวสะดุ้งกลัวถ้าเป็นอย่างนี้แล้วก็ มันจะมีวิธีสองวิธีคือเราต้องเอาชน,นะความกลัวนั้นให้ได้ด้วยความไม่กลัวเพราะว่าสิ่งที่เรากำหนดเล็กๆนั่นแนหะพอใจหยุดแล้วเนี่ยมันจะขยายกว้างขวางใหญ่โตไปอย่างไม่มีขอบเขตจำกัดทีเดียวคือใช้วิธีนามยอกเอานา้าบ่งกลัวตรงไหน แล้วก็หันหน้าสู้กับมันเหมือนพระสมมาสมพุทธเจา้าท่านบอกเมื่อความกลัวเกิดขึ้นกับเราเมื่อยังไม่ได้ตัดสรุปทำถ้าเกิดขึ้นในอริยบทนั่งเราก็จะเฝื้อนนั่งหาตัวกลัวให้มันเจอถ้าเรายืนแล้วเกิดความกลัวเราก็จะฟื้นยืนไม่นั่ง ไม่เดินไม่นอนจะเอาชนะความกลัวนั้นให้ได้ถ้าเราเดินจงกรมอยู่เกิดความกลัวเราก็จะไม่นั่งไม่ยืนแล้วก็ไม่นอนจะอยู่ในอริยบทนั้นเพื่อเอาชนะความกลัวเมื่อเรานอนอยู่กำหนดจิตเกิดความสะดุ้งกลัวขึ้น เราไม่นั่งไม่ยืนแล้วก็ไม่เดินจงกรมเฝืนออยู่ในอริยบทนอนนั่นเพื่อหาตัวกลัวว่ากลัวนั้นอยู่ที่ไหนแล้วก็รู้ได้ว่ากลัวอยู่ที่ใจคิดปรุงแต่งไปเองเมื่อเรารู้จักตัวกลัวแล้วเราก็ไม่กลัวต่อไปต่อมาเราก็นั่งใดทุกที่ทุกโอนทุกแห่ง เรากลัวผีแล้วก็ฝืนท่านใช้คำว่าฝืนเข้าไปในป่าชาติกลัวในอริยบทไหนเราก็อยู่ในอริยบทนั้นเพื่อหาตัวกลัวแล้วเราก็พบว่าอยู่ที่ใจที่ปรุงแต่งไปเองเพราะฉะนั้นเราก็จะเอาชนะมันนี่ก็เป็นวิธีหนึ่งนะลูกนะอีกวิธี ถ้าหากว่านึกเล็กๆแล้วเรากลัวเราก็นึกใหญ่ๆสิจ๊ะเอาตัวของเราอยู่ในศูนย์กลางเหมือนเราเข้ากลางได้แล้วนะอยู่ในที่ที่ขยายกว้างขวาง,วาง,วางใหญ่โตศูนย์กลางกายขยายสุดขอบฟ้านั่นแหละและตัวเราใสเป็นเพชรใสเป็นพระจะเป็นเพชรก็ได้ เป็นพระก็ดีเอาอย่างเดียวนะลูกนะเป็นเพชรก็ได้เป็นพระก็ดีแล้วความสะดุ้งกลัวในที่แคบก็จะหมดไปเมื่อใจหยุดดีแล้วเนะี่ยมันจะเป็นอิสระจะกว้างขวางจะไม่แคบแต่ถ้าหากเราปักใจกดจิตลงไปเนะี่ยมันจะแคบเพราะฉะนั้นต้องวางให้มันสบายสบาย ทำใจให้เบิกบานถ้าจ่ง่ายๆคือทำตัวให้สบายทำใจให้มันหยุดง่วงก็หลับเมื่อยก็ขยับฟุ้งก็ลืมตาแล้วเราก็ว่ากันใหม่จำให้ดีนะลูกนะทำตัวให้สบายทำใจให้มันหยุดง่วงก็หลับ หลับอยู่ในกลางเมื่อยก็ขยับฟุ้งก็ลืมตาแล้วก็เริ่มต้นว่ากันใหม่ยอมที่จะเริ่มต้นใหม่อย่างถูกวิธีถูกต้องโดยไม่กลัวเสียเวลาเริ่มที่ถูกต้องอย่างสบายๆเดี๋ยวจะสมหวังดังใจนะลูกนะแม้ไม่มีทางลัดอื่นใด ที่จะเข้าถึงพระรัตนาไตรในตัวได้แต่ก็มีทางด่วนพิเศษที่จะเข้าไปถึงได้อย่างน่าอัศจรรย์ก็คือหยุดกันิ่งนั่นเองเพราะหยุดเป็นตัวสมเร็์หยุดเป็นตัวสมเร็์จำตรงนี้ให้ดีนะลุงนะจำให้ดีนั่งทุกครั้งไม่ต้องไปคาดหวังว่า วันนี้เราจะต้องนั่งให้ดีวันนี้จะต้องให้ดีกว่าเมื่อวานหรือวันอื่นๆอ,อย่าไปคาดหวังนะลูกนะเริ่มต้นใหม่อย่างง่ายๆเริ่มต้นทุกครั้งเพราะเรายัางเป็นนักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาค่อยๆฝึกฝนอบรมไปมันสังเกตนะลูกนะ เราทำถูกวิธีไหมเดี๋ยวเราจะพบเหตุแห่งข้อบกพร่องแล้วก็ช่องทางแห่งความสำเร็จมันสังเกตจะพบเหตุแห่งข้อบกพร่องแล้วก็ช่องทางแห่งความสำเร็จน้ำมันสังเกตได้ดีตั้งใจเกินไปไหมหรือหย่อนเกินไปไหมอับหลับกัน หาบังไว้หรือเปล่ายังติดใจอารมณ์เก่าๆที่เราเคยได้โอ้วันนั้นนั่งดีจังโอ้โหสว่างมีความสุขมีความเบิกบานไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อนเลยในวนันนู้นวันในอดีตเริ่มต้นนั่งทีไรนึกอยากจะได้อย่างนั้นอย่างนี้ผิดวิธีนะลูกนะให้ลืมไปเลยว่าเราได้เคยเจอประสบการณ์ที่ดีๆอย่างนั้น มาเริ่มต้นใหม่โดยการเป็นนักเรียนอรุบาลเริ่มต้นอย่างง่ายง่าทำตัวให้สบายทำใจให้เบิกบานอายุดไอหนึ่งง่วงก็ปล่อยให้หลับในกลางเมื่อยแล้วก็ขยับเบาๆไม่สะเทือนคนข้างเคียงเขาฟุง้งเราก็ลืมตามาดูคุณยาย มาดูประเดีพระคุณหลวงพ่อวัดปากนาวัทีเจริญดูดวงแก้วดูองค์พระให้ใจมันใสใสเบิกบานนะจ๊ะพอรู้สึกว่าเออมันชุ่มชื่นมีความสุขแล้วก็ค่อยๆลีตาลงไปจนกระทั่งถึงในระดับที่เราสบายเนีย่ยเริ่มต้นอย่างนี้ไปเรื่อยๆการเริ่มต้นอย่างนี้ จะทำให้เราคุ้นเคยกับความถูกต้องความถูกต้องนี่แหละจะทำให้เราเข้าถึงทางด่วนพิเศษ super h i g h ว a y to the diamond Buddha ทางด่วนพิเศษที่จะเข้าถึงพระธรรมกายกายแก้วกายไสกายเพชรในตัวนะจ๊ะเมื่อเข้าใจอย่างดีแล้วต่อจากนี้ไป ต่างคนต่างนั่งทำความละเอียดของใจเราค่อยๆทำไปวันนี้ได้แค่ไหนเราก็พึงพอใจแค่นั้นไปก่อนได้แค่ไหนเราก็พึงพอใจแล้วใครกลับไปบ้านได้ใจที่เบิกบานนั่งก็ให้หน้ายยิ้มยิ้มยิ้มมาจากภายใน ได้ใจที่ใสใสยอย่างนี้นะจ๊ะได้ใจที่ใสใส